ทำงานหนักก็มาพร้อมกับสภาพหน้าที่ค่อนข้างที่จะโทรมหน้าฟ้าโทรมไม่พอทุกคนสิวขึ้นด้วยนะคะต้องเจอกับปัญหารอยดำรอยแดงจากสิวนั่นเองนะคะทุกคนไม่ได้บอกว่าหนักหน่วงหัวใจฟ้ามากเลยนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ ไม่ต้องตกใจกับหน้าสดฟ้านะคะแล้วก็ไม่ต้องตกใจว่าเฮ้ยหายหน้าหายตาไปไหนนะคะก็ทำงานนั่นเองนะคะแต่ทำงานหนักก็มาพร้อมกับสภาพหน้าที่ค่อนข้างที่จะโทรมเอาล่ะปัญหาที่ฟ้าเจอในวันนี้นะคะก็คือ
ตัวฟ้าเองนั้นผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้าคือไม่สม่ำเสมอเลยนะคะเอาง่ายๆว่าคือหน้าโทรมระดับสิบเลยก็ว่าได้นะจ๊ะหน้าฟ้าโทรมไม่พอทุกคนสิวขึ้นด้วยนะคะคือแพ้แมสหนักมากสิวขึ้นตรงบริเวณกรอบหน้าคือแบบหนักหน่วงที่สุดปัญหาสิวไม่พอต้องเจอกับปัญหารอยดำรอยแดงจากสิวนั่นเองนะคะทุกคนไม่ได้บอกว่าหนักหน่วงหัวใจฟ้ามากเลยนะคะ
วันนี้ฟ้าก็เลยถือโอกาสนะคะจะมารีวิวสกินแคร์ในเซเว่นนะคะที่ถูกและดีมาเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งมันได้แบบว่าเฮ้ยไม่พูดไม่ได้และเหมาะสำหรับคนที่ผิวมันอย่างฟ้ามากเลยนะคะใครนะคะที่ไม่ชอบแบบเฮ้ยเนื้อครีมที่มันเนื้อหนาหน้าแต่อยากให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะมาทางนี้ค่ะทุกคนมาฟังกันดีกว่าจ้าว่าฟ้าใช้อะไรนะคะก่อนที่จะไปเข้าเรื่องครีมนะคะทุกคนวันนี้ฟ้าจะมาทาสกินแคร์ทุกคนได้ดูเลยนะคะเพราะว่าฟ้าอาบน้ำเสร็จยังไม่ได้ทาสกินแคร์เลยนะจ๊ะเอาล่ะมาที่ขั้นตอนแรกเลยดีกว่าคือขั้นตอนของการทาโทนเนอร์นั่นเองนะคะทาโทนเนอร์เพื่ออะไรเพื่อทำความสะอาดหน้าอีกรอบหนึ่งบำรุงหน้าอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะโทนเนอร์ใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะทุกคนที่เพื่อนๆชอบใช้นะคะหรือถ้าใครไม่ชอบใช้โทนเนอร์ใช้เป็นน้ำเกลือแทนก็ได้นะคะเพื่อต้อนรับผิวนั่นเองเนาะแบบเฮ้ยเราจะทาครีมแล้วนะต้องแบบใช้โทนเนอร์อะไรประมาณนี้ก็ถูไปทั่วใบหน้าเลยนะคะนี่เลยเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ทาโทนเนอร์เสร็จเรียบร้อยนะคะเรามาขั้นตอนต่อไปกันดีกว่าค่ะทุกคนที่ฟ้าได้เคลมเมื่อตอนต้นคลิปนั้นว่าแบบเฮ้ยมีสกินแคร์ตัวหนึ่งที่ใช้แล้วดีมากๆเลยนะคะก็คือน้องคนนี้เลยจ้าเป็น lalio cica vit b three gel cream นั่นเองนะคะน้องคนนี้นะคะทุกคนเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะที่มีสารสกัดจากใบบัวบกนะคะแล้วก็มีวิตามิน บี สาม ด้วยนะคะที่ช่วยในเรื่องของการปรับสภาพผิวให้ดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ปราศจากสารสังเคราะห์นะคะที่ทำร้ายต่อผิวซึ่งน้องคนนี้นะคะก็จะช่วยเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยนะคะลดความหมองคล้ำบนใบหน้าแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของการลดรอยดำรอยแดงด้วยนะคะซึ่งสกินแคร์เจ้าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากใบบัวบกใช่ไหมคะทุกคนและใบบัวบกนะคะมีสรรพคุณในเรื่องของการช่วยปลอบประโลมผิวนะคะลดการระคายเคืองต่อผิวด้วยนะคะทุกคนและถ้าสมมุตินะคะใครที่แบบเฮ้ยฉันเป็นคนที่ขาดน้ำนะคะคือผิวหน้าขาดน้ำซึ่งเจ้าตัวนี้เขาสามารถเติมน้ำให้กับผิวทำให้ผิวเราดูชุ่มชื้นดูหน้าเปล่งปลั่งเติมน้ำให้กับผิวได้ด้วยนะจ๊ะ แล้วใครนะคะที่กังวลในเรื่องของการเฮ้ยฉันจะแพ้หรือเปล่าแน่นอนค่ะทุกคนเขาสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิวรวมถึงคนผิวแพ้ง่ายด้วยนะคะก็สามารถใช้ได้ค่ะและถ้าใครนะคะเป็นคนที่แบบเคยสาวกผิวมันแบบฟ้าเป็นต้นนะคะเจอสกินแคร์เจ้าตัวนี้ไปก็คือแบบจะชอบมากนะคะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเจลนั่นเองค่ะทุกคนอย่ารอช้าค่ะเรามาเปิดทดลองใช้เขาดีกว่านะคะว่าเขาจะเป็นอะไรยังไงตัวฟ้าเองอ่ะคือแอบใช้ไปแล้วนะคะก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันซึมเข้าผิวหน้าได้ไวมากๆเลยนะคะแต่ไม่ทำให้ผิวหน้าเราดูมันมีความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเรานั่นเองนะคะ นี่เลยแล้วก็ปาดตรงฝาไปค่ะเพราะว่าเราทำขวดตกแล้วคือสกินแคร์ก็ตกไปอยู่ที่ฝาเต็มเลยทาสกินแคร์ทุกคนแล้วก็แบบทาไปเยอะๆไปเลยที่ฟ้าก็ทาเยอะพอเลยทุกคนเพราะว่าตัวน้องคนนี้นะคะเขาจะไม่ทำให้ผิวหน้าเราดูมันไม่ดูเหนียวเหนอะหนะใครนะคะที่แบบว่าชอบทาครีมทาสกินแคร์ที่มันแบบเออสบายกับผิวอะไรเงี้ยทุกคนต้องไม่พลาดกับสกินแคร์เจ้าตัวนี้อย่างแน่นอนค่ะนี่เลยทุกคนเนื้อครีมเขาก็จะเป็นเนื้อเจลครีมนะคะเขาจะค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมง่ายไปด้วยนะคะทุกคนพอเวลาน้องเขาซึมใช่ป่ะทุกคนก็จะเห็นว่าแบบหน้าเราจะไม่แห้งหน้าเราจะมีความแบบเออฉ่ำน้ำไปด้วยนะจ๊ะเห็นปะแป๊บเดียวเท่านั้น น้องเขาก็จะมีความแบบเออซึมเข้าผิวหน้าเรานะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะฟ้าก็ทาสกินแคร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะบอกได้เลยว่าสกินแคร์เจ้าตัวนี้คือน้องคนนี้ไม่เหนียวเนอะหนะหน้าไม่ทิ้งความมันให้กับใบหน้านะคะแล้วก็ซึมเข้าไวมากที่สุดในโลกนี้เลยนะจ๊ะนี่เลยเห็นปะสามารถลงสกินแคร์ต่อได้อีกนะคะแล้วก็ใครนะคะที่แบบไม่ชอบลงสกินแคร์ที่มันหลายขั้นตอนในตอนเช้านะทุกคนลงตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยคือแบบไม่ทิ้งความมันให้บนใบหน้าเราแน่นอนค่ะเอาล่ะทุกคนมาที่ขั้นตอนต่อไปตัวฟ้าเองก็จะใช้เจ้าตัวนี้ด้วยนะคะเป็นแบรนด์เดียวกับน้องคนนี้เลยนะคะแต่ตัวนี้ก็เป็นกระปุกที่สองสำหรับตัวฟ้าเองนะบอกได้เลยว่าเจ้าตัวเนี้ยใครที่ชอบแบบเป็นสิวง่ายนะคะแบบฟ้าเป็นต้นก็คือต้องใช้เลยมันจะช่วยเรื่องของการลดสิวให้ผิวเราแบบเออแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะทุกคนชอบมากแล้วคนนี้ช่วยเรื่องของการลดสิวคุมมันได้ดีนะทุกคนแต่ในเรื่องของการคุมมันนะอันนี้ก็ฟังคนที่ผิวหน้ามันมากนะค่อนข้างที่จะแบบมันมากเลยก็ก็ยังมีความมันอยู่นะแต่ด้วยความที่แบบว่าเจ้าตัวเนี้ยช่วยเรื่องของการลดสิวได้ดีมากจริงแล้วน้องคนนี้เป็นเนื้อครีมที่ซึมเข้าผิวหน้าได้แบบ ไวแสงอีกเช่นเคยนะคะเนี่ยเห็นปะซึมเข้าบนใบหน้าแล้วนี่เลยก็คือไม่ทิ้งความมันให้กับบนใบหน้าเลยเบาสบายกับหน้าเรามากเลยนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคนสกินแคร์ในค่ำคืนนี้ของฟ้าก็จะลงแค่สองตัวนี้เท่านั้นนะคะเพราะว่า ช่วงนี้ไม่อยากใช้สกินแคร์อะไรที่มันแบบเยอะสิ่งเข้าใจใช่ไหมทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็จะเน้นการทาสกินแคร์ที่แบบเออมันตอบโจทย์กับผิวเรานะคะตอนนี้ผิวเราเจอปัญหาอะไรเราก็จะแก้ในเรื่องของจุดๆนั้นนั่นเองนะคะและสกินแคร์ที่วันนี้ฟาร์มมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับดูมารีวิวบอกต่อนั่นเองนะคะก็คือเป็นสกินแคร์ที่ถูกและดีและหาซื้อง่ายที่เซเว่นนะคะถ้าบอกราคาทุกคนก็น่าจะตกใจเพราะราคาแค่หลักสิบนะคะแต่ได้กระปุกใหญ่เท่านี้เลยค่ะทุกคนกระปุกนี้นะคะราคาอยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะคะแต่ได้มาถึง แปดสิบมิลลิลิตร กันเลยทีเดียวนะคะทุกคนน้องคนนี้นะคะหาซื้อง่ายมากๆนะคะทุกคนหาซื้อที่ เซเว่นอีเลฟเว่น ทุกสาขากันเลยทีเดียวจ้าฟ้าขอตัวไปทาครีมทาลิปมันก็จะเข้านอนแล้วทุกคนเพราะตอนนี้คือง่วงมากๆเลยนะคะก็ไปแล้วค่ะทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วกดแชร์ฟ้าด้วยนะคะที่สำคัญค่ะทุกคนอย่าลืมกระดิ่งกุ้งกิ้งฟ้าด้วยนะคะเวลาฟ้าลงคลิปใหม่ทุกคนจะได้ภาพนี้ก็ไปแล้วบายสวัสดีค่ะ จุ๊บ.